ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้คนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนต้องเจอกับค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานนะคะ สาเหตุมาจากการเผาในพื้นที่และฝุ่นควันข้ามแดนค่ะ หน่วยงานด้านสุขภาพกำลังทำงานเชิงรุก อย่างน้อยก็จะสามารถแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ให้สามารถป้องกันตัวเองจากฝุ่นควันได้ ติดตามจากรายงานของคุณโกวิทบุญธรรมค่ะ
ท้องฟ้าเหนือตัวเมืองแม่ฮ่องสอน แม้จะเป็นช่วงบ่าย อากาศจะเริ่มร้อน แต่หมอกควันยังคงปกคลุมทั่วเมือง และท้องฟ้ายังกลายเป็นสีส้ม ตลอดทั้งสัปดาห์ค่าฝุ่นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง และมีผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฉพาะที่อำเภอแม่สะเลียง วัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รายชั่วโมง ได้สูงสุดถึง สามร้อยสามสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เช่นเดียวกับหมู่บ้านหลายแห่งในพื้นที่ห่างไกล และตามแนวชายแดน ก็เผชิญปัญหาฝุ่นควันพิษ ชาวบ้านยังขาดการแจ้งเตือน และความรู้ในเรื่องของการป้องกันฝุ่น
ก็จะแสบตาแล้วก็ก็จะหายใจลำบากหน่อย ค่ะ ก็จะเป็นบางช่วงนะคะ ก็แล้วแต่บางวันก็จะเป็นทั้งวันบางวันก็จะเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นแบบนี้ค่ะ
ก็ช่วงหลังๆมามันก็ มันมันก็มีเริ่มมีเยอะขึ้นครับในในเดือนมีนาเนี่ยครับมันจะมาด้วยอาการระบบทางเดินหายใจระบบระบบ เอ่อ เครื่องตาเครื่องจมูกหมดนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะมาจากน่าจะมาจาก ไอ้หมอกควันกับ พี เอ็ม สองจุดห้า นี้น่าน่าจะมีส่วนครับ
ล่าสุดเครือข่ายดัชนีคุณภาพอากาศเพื่อสุขภาพชาวเหนือ ประกอบด้วยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สภาลมหายใจภาคเหนือ ได้นำเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศมาติดตั้ง เพื่อวางระบบเฝ้าระวัง และแจ้งเตือนปัญหาค่าฝุ่น
ถ้ามันมีมันมีตัวว่าตัวนี้แล้วมีรายกลุ่ม เราก็ลงรายกลุ่มของอสม ของปกครอง อ่าเพราะว่าส่วนมากเขาจะมีไลน์กัน นะ แล้วเราแจ้งเตือนในไลน์เขาก็รู้ว่าอ๋อวันนี้เป็นสีแดงแล้วนะวันนี้สีส้มนะผมว่าดีครับ
ด้านสภาลมหายใจแม่ฮ่องสอน ระบุว่าปัญหาฝุ่นควันในจังหวัด เป็นปัญหาที่แก้ยาก เพราะพื้นที่กว่าร้อยละแปดสิบหกของจังหวัดเป็นพื้นที่ป่า และชาวบ้านยังทำเกษตรกรรม ซึ่งการกำจัดเศษวัสดุทางการเกษตร โดยวิธีการเผาทำได้ง่ายที่สุด และการกำจัดใบไม้ในพื้นที่ป่ายังไม่สามารถจัดการได้ เมื่อเกิดไฟป่าจึงทำให้เกิดไฟไหม้เป็นบริเวณกว้าง ประกอบกับฝุ่นควันข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้านที่ยังไม่มีความชัดเจนในการแก้ปัญหาจากภาครัฐ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นจังหวัดชายแดน ซึ่งส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็มีฝุ่นควันอยู่แล้ว แต่ฝุ่นควันข้ามแดนเนี่ยส่วนหนึ่งแน่แน่นอนว่าฝุ่นมันมากับลมนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันเป็นนโยบายที่ทางภาครัฐเอง หรือภาครัฐบาลเองอาจจะต้องคุยกับรัฐบาลเนาะรัฐบาลไทยก็ต้องรัฐบาลเมียนมาเนี่ยอาจจะต้องคุยกันนะครับ เพื่อที่จะได้หาทางออกร่วมกันว่ากรณีฝุ่น ฝุ่นควันไฟป่าข้ามแดนเนี่ยเราจะจัดการยังไง แต่ในระดับท้องถิ่นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้สำคัญกว่าเนาะอย่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนอาจจะต้องไปคุยกับจังหวัดลอยก่อหรือไปคุยกับราชฉานเนี่ย
ข้อมูลสำนักสิ่งแวดล้อมภาคที่หนึ่งสรุปสถานการณ์ฝุ่นควัน พบว่าในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเฉพาะที่ตำบลจองคำอำเภอเมือง พบค่าฝุ่นเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชาวแม่ฮ่องสอนต้องสูดฝุ่นควันพิษ ที่เกินค่ามาตรฐาน และมีผลกระทบต่อสุขภาพ ในปีนี้รวมแล้วกว่า ยี่สิบแปด วัน โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน